เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะมาค่ะ จัดส่งนะคะ จัดส่งค่ะ ผ้าลายขอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะ จากจังหวัดเชียงใหม่ คุณพี่นะคะ คุณพี่ฉันทรัตน์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ สีม่วง สีม่วงพาสเทลสวยๆนะคะ เก็บริมเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณพี่สั่งพิเศษเลย คุณพี่บอกว่าเก็บริมมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพี่นะคะ จะนำไปนุ่งแบบใส่สบายๆ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แน่เลย ใส่ได้หลายทรงด้วยนะ นี่ค่ะ มีสายรัดซิ่นให้ด้วยสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปใส่กับสายรัดซิ่นหรือว่าใส่กับเข็มขัดที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ คุณพี่ค่ะดูก่อนนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ นี่ ซื้อปุ๊บใส่ได้ปั๊บเลยค่ะ เอาสายรัดซิ่นมารัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆเลยค่ะ จึงๆแค่นี้เองง่ายๆค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยค่ะ เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนี่ค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆเลยค่ะ จึ้ง นี่ค่ะ ใส่กับสายรัดซิ่นหรือว่าใส่กับเข็มขัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ดึงมันนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้หลากหลายทรงนะคะ ลองดูนะคะ วิธีการใส่ผ้าถุงนะคะ จากในช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใส่แบบว่าใส่เป็นแบบป้ายสบายๆนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ เห็นไหมซื้อปุ๊บก็ใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสองตะกอสวยๆนะคะ สีม่วงค่ะ จัดส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่นะคะ ฉันทรัตน์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณค่ะนี่คือนะนี่ค่ะ คุณพี่นะคะจัดเต็มให้เลยวันนี้รอบนี้จัดมาเลยค่ะ ผ้าถุงสามแบบสามสไตล์เลยค่ะ ผ้าถุงสามแบบสามสไตล์นะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูนะมีอะไรบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะผ้านะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเนาะค่าบริการนะคะแซกรังแซกริมแบบนี้นะคะสี่สิบบาทหกสิบบาทเนาะสองอันแบบนี้หกสิบบาทนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ คุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแซกแซกเก็บริมให้เรียบร้อยนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ บวกมาอีกหกสิบบาทจ้า สีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้าคราม สวยๆนี่ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ free size free size ก็คือสามารถนะคะติดตะขอเองนะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มจะแถมตะขอไปให้หนึ่งชุดนะคะ แถมตะขอไปให้หนึ่งชุดแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปติดตะขอได้เองนะคะ ดูสิสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนอัดผ้ากาวนะคะ ต่อ ตีนซิ่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นแบบ free size แบบ free size ก็คือใส่ได้ทุกไซส์เลยตั้งแต่เอวนะคะยี่สิบสองนะคะ จนถึงเอวสามสิบหกนะคะคุณลูกค้านะเอวนะคะยี่สิบสองจนถึงเอวสามสิบหกแบบนี้เลยค่ะ ติดตะขอนะคะ ชุดแรกนะคะ ชุดแรกเราก็เอาเอวเข้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดตะขอชุดแรกใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจากนั้นนะคะเราก็พันมานะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยหมุนนะคะ หมุนให้ตรงหน้าผ้านะคะมาอยู่ตรงหน้าค่ะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาค่ะ ราคานะคะ ราคาผืนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ผ้าฝ้ายนะคะ ย้อมครามสวยๆค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามสวยๆเลยนะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเสิร์ฟพร้อมใส่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมใส่ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะนี่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งผืนค่ะ ผ้าลายสามกษัตริย์ยอดฮิตยอดนิยมในขณะนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเย็บถุงเรียบร้อย เย็บถุงนะคะ เก็บหัวซิ่นตีนซิ่นนะคะ เย็บเป็นถุงพร้อมใส่ให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ ผ้าถุงรุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แถมสายรัดซิ่นให้หนึ่งเส้นนะคะ สายรัดซิ่นนี้นะคะ สามารถนำไป adapt นะคะ ใส่กับผ้าถุงได้หลากหลายแบบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่ได้เลยนะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยค่ะ ของขวัญของฝากเทศกาลสงกรานต์นี้จะไม่พลาดนะคะ คุณลูกค้านะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ค่ะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆ เยอะแยะมากมายหลายแบบแบบนี้เลยค่ะ จัดส่งนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะ ไปทางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จ้า นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ของขวัญของฝากของแถมนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะนี่ค่ะ มีของแถมไว้ให้ด้วยนะ คุณพี่จ๋าเดี๋ยวแพ็คอยู่ในกล่องให้เรียบร้อยนะคะ ใส่รัดซิ่นอยู่นี่นะคะ เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไงก็ต้องขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ฉันทรัตน์เนาะ คุณพี่ฉันทรัตน์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะทักเข้ามานะคะทักเข้ามานะคะ สั่งซื้อสินค้ากันเยอะๆได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ค่ะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีผ้าถุงผ้าไทยนะ ติดไว้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ